ต่อไปครับไอศกรีมละลาย
รีบกินสิลูก เดี๋ยวก็ละลายหมดหรอกนะ
ค่ะแม่
เอาแล้วไง เริ่มละลายแล้ว อ่า ละลายไหลเยิ้ม จะหยดไหม อ่า
โอ้
โอ้ หมดกัน
ละลายเลยครับโอ้
อืม โอ้ยเสียดายจัง
แหม่ไหลออกข้างล่างนะครับ
เลอะพื้นครับ
ละลายหมดแล้วอ่า โอ้ โอ้สุดยอดครับคะแนนเต็มไปเลย โอ้ยมา โอ้โห มา สุดยอดจริงๆ
ไอเดียเจ๋ง
ได้เต็มเลยนะครับเห็นท่าแล้วผมหวาดเสียวแทนกันแม่ยอดเยี่ยมมากนะดูจากไอติมของจริงเลยหรือเปล่าเนี่ยลูก
ดูไอติมของน้องนะคะ <laughs> ก็เลยเอามาทำแบบนี้
อ๋อดูไอติมของน้องนะครับนะโอ้ก็ได้ผ่านเข้ารอบแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเลี้ยงไอติมน้องด้วยนะ
ค่ะ
ถูกใจตรงไหนครับประธานกรรมการครับ ว่ายังไงครับ
ไอเดียไม่เหมือนใครครับแปลกใหม่ดีครับแล้วก็แสดงได้เหมือนจริงมากๆครับยิ่งตอนที่ไหลออกมาด้านล่างเนี่ยเหมือนมากๆเลยล่ะครับไอติมโคนเวลาที่ไอติมละลายเนี่ยมันจะไหลลงมาตรงก้นจริงๆนะครับเข้าใจเอาจุดนี้มันเล่นนะครับ
นะครับ
เหมือนมากๆเลยล่ะครับ
นะฮะยินดีด้วยนะครับอ่า เยี่ยมมากนะแม่ไก่ลูกไก่ครับท่านครับ
เออ
ยิ้มแป้นมาเลยนะจ๊ะหนู
ร้านต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
โอ้ เออเอา เอายังไงเอายังไงดี เอายังไงจะไปทางไหนเอาไป ไปทางนู้น ย้อนกลับ ไปไหนแล้วลูกมาทางนี้พาลูกๆมาทางนี้ลูกเอ้ยมา มาหาลุงนี่เออมาหาลุงขี่มาหาลุง
โอ้โหน่ารักจริง
โอ้ตายแล้ว
น่ารักจัง
เข้าใจทำนะครับ อ้าวอ้าวไปทางนั้นทำไมเรามาหาลุงทางนี้ดิลูกมาทางนี้ แม่ อ้าวมาทางนี้ลูกขี่มาขี่มาเอาเร็วมาเร็วมาเร็วเออพาลูกๆมาทางนี้เออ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  เออเข้าท่าเข้าทางดีนะครับ
ไปต่อไปต่อ
อ่า ไม่ต้องมีอะไรมาก อย่างนี้แหละโอ้โห
ก้นส่ายได้ด้วยเห็นไหมนั่นน่ะ
ครับ เข้าใจคิดเข้าใจทำเหลือเกินนะครับ มาคนเดียวเดียวเดียวแล้วคะแนนพุ่งปรี๊ดขึ้นไปนู่นเลยครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ มาลูกมา มาลูกมามามาโอ้โห เต็มกันไปเลยทีเดียว โอ้โห มาคนเดียวเลยรับไปเต็มๆน่า
โอ้โหน่ารักมาก
น่ารักจัง
รักด้วยอายุเท่าไหร่เนี่ยลูกอายุเท่าไหร่จ๊ะ ฮะ
อัน
อะไรอะไร
ฮะ ให้นะนาน
อะอะไรอ่ะ ฮะ กี่ขวบแล้ว ฮะสับอะไรนะฮะ
จนชอบ
ฮะชื่ออะไรลูก
น้องเขาเนี่ย
ฮะ ฮะเฮ้ยพูดได้ยังเนี่ยพูดได้ยังไม่รู้นะเนี่ยอายุเท่าไหร่กี่ขวบแล้วแล้วคุณคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนครับคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่ คุณแม่สองสองขวบป่ะกี่ขวบ เฮ้ยคุณแม่ครับคุณแม่มาเคลียร์หน่อยครับคุณคุณแม่ฮะฮะอะไรนะสองขวบอ่ะ สองขวบแล้วโอ้ สองขวบแล้วยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะมาแต่ก็โอ้ยน่ารักจังเลยเนาะนะนะน่ารักเนาะลูกอะเออเออเออแม่หนูอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋ออยู่ทางโน้นนะ แม่เรียกแล้วไปหาแม่ก่อนไหมฮะท่าทางยังไงอันนี้อะไรเนี่ยแกยังงงๆนะครับอ่าขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากนะลูกนะนะลูกนะอ่ะเดินกลับเองได้ไหมลูกนะ ไหวไหมลูกไปได้ไหมเออได้นะอ่างั้นไปได้นู้นเลยลูกไปเออ bye bye นะลูกนะ bye bye จ้าลูกเออ bye bye จ้า bye bye น่ารักน่ารักอ่าไปนั่งรอก่อนนะ
จริง
นั่งรอก่อน bye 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 เอ้ยน่ารักจริงเลยไปดูโชว์ต่อไปครับของโปรดของฉันครับ
กินคัสตาร์ดดีไหม พาเฟ่ก็น่ากิน หรือจะกิน soft cream ดีไหมน่า ไอติมก็อยากกิน เอาอันไหนดีนะ
หลายใจเหลือเกิน
แต่ว่ากินฟรุตพาเฟ่ดีกว่า เอาอันนี้แหละ น่ากินดี
อ้าวจบแล้วครับ คะแนนมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมงั้นอ่ะ อ้าว ก็สวยดีออกเอ้ย
นั่นเลยสิครับ
น่าเสียดาย แม่มานี่มานี่มานี่มามีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยเนาะ
สวยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ